ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວລຸງເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະຢູ່ ອອກມານັ້ນ ມາວຽກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເອົາຝຸ່ນເນາະ ມາເອົາຝຸ່ນນຳອາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບຫຼານນີ້ແຫຼະ ສາມຄົນ. ກະຝຸ່ນກໍປະມານຫ້າຫົກ ຫົກເຈັດສອບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເອົາກັບເພິ່ນເນາະ. ກໍເຂົາເຈົ້າປູກຜັກທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກປູກຫຍັງປູກຫຍ້າ ໝາກພິກ ໝາກເຂືອຫຍັງນີ້ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ມາເອົາຝຸ່ນແມ່ນ ຝຸ່ນຂີ້ງົວ. ເຈົ້າມາຫາຍບໍ່? ເຈົ້າ ຕອນນີ້ເຈົ້າມາຫາຍເອງ? ຫາຍແຕ່ມື້ເຊົ້າ.
ຫາຍບາງໃດນີ້ແຫຼະ.
ມາເອົາຝຸ່ນນຳເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝຸ່ນກໍຝຸ່ນບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ມີຝຸ່ນວ່າຊັ້ນຊະ. ໃສ່ ນີ້ກໍເທົ່າໃດ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ປະມານຫົກສອບນະ ຫົກເຈັດສອບ. ມາເອົາຝຸ່ນໄປ ທາງນັ້ນກໍເປັນຜັກຫອມ ຜັກບົ່ວ ຜັກເສີມ ຫຍັງເຂົາເຈົ້າ ໝາກພິກ ໝາກຫຍັງນັ້ນແຫຼະ ຜັກກາດ ຜັກກາດຕົດ ຫຼືວ່າຜັກກາດຫີນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທາງຝັ່ງໄທຊິເອີ້ນແນວໃດເນາະ. ນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະມີໜອງໃຜໜອງມັນ ຫຼືວ່າເປັນໜອງລວມ ກະຂໍນ້ຳກັນຫົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະປູກພໍໄດ້ຂາຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກລະເລັກລະນ້ອຍ ລາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ ປູກພໍໄດ້ກິນ ລາງຄົນກໍ ນີ້ແຫຼະ ໜອງກໍຈະປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ປະເດັນນຳມື້ນີ້ກໍຄືມາເອົາຝຸ່ນກັບອາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ໃສ່ລົດອີແຕັກ ພໍດີມາແກ່ຝຸ່ນໃຫ້ອາເພິ່ນກັບຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊິເອົາລົງໄປນາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝ່ອງເຮົາເຄີຍປູກປີກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະ ໄປປູກແຖວພຸ້ນ ຊິໄປໃສ່ຝຸ່ນໃສ່ປຸຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ตอนนี้เฮาก็ได้ประมาณ ขวดเอาแล้วขี้นะแถว ขี้ก้อนใหญ่ๆ ฮะ
กวาดเอาแล้ว
ขอเอาพี่น้องเอ้ย ฝุ่นกัน ขอนำพี่น้องนี่แหละ พี่น้องกันพี่น้องเอ้ย เป็นป้านี่แหละ ขอนำกันพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้หยังเขาเจ้าน่ะ ไม้เลี้ยงน้องบ่ อ๋อ งามให้ก็อยู่ประเทศหยังพี่น้องเอ้ย ปู้ กอหน่อไม้เลี้ยงน้องเขาเจ้า ปลูกหลายกันแล้ว หมูไผแตง ฮะ หมูเขาเจ้า แนมไกลๆ หาว่าหมาน้อย หมูเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย หมูน้อย โอ้ เห็นว่าน้อยๆ นั่นนี่ก็ หมูซุมื้อนี่แพงพี่น้องเอ้ย พี่หมูเขาเจ้าก็จะปล่อยแบบตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หากินแถวป่าแถวดงแถวหนองนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวใกล้ๆ เฮือนว่าซั่นซะ กินไส้ดอกไส้เดือนหยังก็ว่ากันไป ขี้เดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หาหยังแถวหนองนั่นแหละ แถวกินง่ายๆ ว่าซั่นซะ เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย แนมไปก็เห็นแต่ตอเฟืองพี่น้องเอ้ย แล้วไฮ่แล้วนากันเนาะ บ่มีหยัง ย่างไปก็คือว่าไกล ย่างไปก็คือว่าไกล แบบมันแล้วไฮ่แล้วนา เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ บ่มีข้าวบ่มีน้ำแล้วย่างไปแบบคือไกล คือบ่เป็นตาไป อ๋อ มะขามเขาเจ้าดกดีเนาะพี่น้องนะ ขามหวานบ่ ขามสุกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่มาเอาฝุ่นกับอา มาแก่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็กอไผ่บ้านหรือว่าอิหยัง <laughs> สิว่าหยังก็เว้าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย กกเม็กพี่น้องเอ้ย โอ้ คันใหญ่มานี่ คันใหญ่มานี่แพงขนาดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขายก็ได้เงินเป็นแสน แสนลาวได้พี่น้องเอ้ย ผักเขาเจ้าเนาะ เป็นตาปวด เจอกันอีกที่ข้างหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิอยู่ไสเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวรุ่งก็เอาฝุ่นลงแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นเอาลงอยู่นาพุ้นพี่น้องเอ้ย เอาลงเท่าไหร่วะ ห้าหกสอบเจ็ดสอบนี่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ ก็เอาลงแล้วก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย อาเพิ่นก็ขึ้นมา เพิ่นก็สิไปเวียกเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเอาวัวเข้าคอกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นาพุ้น แต่ว่าบ่าวรุ่งก็จะมาส่องเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางในว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีบ่อนใดต่อเติมบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ก็มีกกงิ้วกกหยังนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ ฮั้วสวนก็จะว่านี่ หญ้าเหยื่อหยังก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย มีกกงิ้วก็ยังบ่ทันเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ยามนี้มันยังบ่ทันเป็นหมาก นี่ก็จะเป็นเล้าของบ่าวรุ่งเนาะพี่น้อง นี่ มะม่วงก็กำลังเริ่มเป็นดอกพี่น้องเอ้ย พี้มันเป็นทางพี้พี่น้องเอ้ย เริ่มเป็นดอกทางนี้ ก็จะเข้าย่างไปส่องเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนทางในพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็ต่อจากเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย นั่นก็จะเป็นมันเขาเจ้าเนาะ มันเขาป้าพี่น้องเอ้ย มันเขาป้าเขาเอื้อย เขาเจ้ามา เขาเจ้าสิปลูกต่อปีหน้าแต่ว่า หรือว่าแนวใดเนาะ นี่ มื้อนั้นก็หมากกล้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวรุ่งเอานะ เอาในนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเมือฝากแม่ตะกี้ มื้อนั้นเด้ โตคลิปก่อนๆนะ บ่าวรุ่งเอาเมือฝากแม่นะพี่น้องเอ้ย กะนั่นนี่แหละกกของเพิ่นปลูกเองนะพี่น้องเอ้ย พู้นทางในกะกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย เป็นก็เป็นบ่หลายเนาะ กำลังเริ่มเป็นพี่น้องเอ้ย ไป บ่าวลุงจะพาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เข้าได้อยู่บ่เด้ โอ้ย บ่ระวังพี่น้องเอ้ย แต่แข้งแต่ขาเลย เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย นี่กำลังเริ่มเป็นดอก แต่ว่าตัวนี้ผู้เป็นหมากครับพี่น้องเอ้ย สองสามหมากเลย สาแนมเห็นเนาะ เป็นมะม่วงไข่พี่น้องเอ้ย ทางเด้อ บ่าวลุงจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่น้อง มีแต่ในแต่หยังมันหล่นลงมาพี่น้องเอ้ย ม่วงไข่เป็นหลายพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บ ยามมันพอดีกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่คือคอกไก่ <laughs> แต่บ่มีไก่พี่น้องเอ้ย ไก่หยังก็บ่มีนะ นี่แหละเงานี่พี่น้องเอ้ย ใช่ปะ นี่ตัวนี้ ที่บ่าวลุงเอาเมือฝากแม่มื้อนั้น นี่ก็จะเป็นงงงิ้ว กกงิ้วพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณห้าหก นี่ สอง สี่ หก เจ็ดต้นนี่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย คันสิฮอดเนาะ ประมาณนี้แหละ ลุงก็เข้ามาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย หรือว่าบ่าวลุงถ่ายกินแล้วบ่วะ คันถ่ายแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวลุงก็จะมาอัปเดตเป็นระยะระยะเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้กำลังเป็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือบ่เห็นปีมันนะเนาะพี่น้อง หรือว่าแนวใดเนาะ คือเป็นแต่สองสามหวี ทางในเป็นอยู่บ่วะ ทางนี้ก็เป็นกอไผ่พี่น้องเอ้ย จะมีกอไผ่ มีกกม่วง แล้วก็มะพร้าวก็อยู่ทางอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย มะพร้าวก็อยู่ทางหลังพู้น ทางบ่าวลุงถ่ายมื้อนั้นน่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กะบ่าวลุงกะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย กะฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเอ้ย บ่าวลุงลืมเว้าเนาะ นี่ก็จะเป็นกกกุงพี่น้องเอ้ย กกกุงพี่น้องเอ้ย ซื่อคักอยู่เด้ แต่ใหญ่มากทรงสิงามอยู่พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้บ่าวรุ่งก็จะได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี แฮปปี้นิวเยียร์นะพี่น้องเนาะ แฮปปี้นิวเยียร์ ปีใหม่พี่น้องเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฮปปี้นิวเยียร์นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า สำบาย